ภารทวาชะเนี่ยถามพระเจ้าว่าการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงเนี่ยมีได้เพียงเท่าไหร่ พระศาสดาบอกว่า ด้วยการคิดเพียงเท่านี้ความจริงจะถูกรักษาไว้คืออย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า นั้นที่เราเคยรู้มาเอ้ยไม่แน่วางไว้เป็นกลางๆก่อน นะ นี่คือการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง ภารทวาชะถามต่อว่าเนี่ยความจริงถูกรักษาไว้แล้วแล้วจะรู้ความจริงนั้นได้อย่างไร พระองค์บอกว่าจะต้องมีศรัทธา เมื่อมีศรัทธาจะมีการเข้าไปหา มีคุณธรรมคือการเข้าไปนั่งใกล้ มีคุณธรรมคือการเงี่ยโสตลง มีคุณธรรมคือการได้ฟังธรรม นะฟังซึ่งธรรม มีคุณธรรมคือการทรงจำธรรมนั้นไว้ ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือสิบสองขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งไม่รู้ธรรมะเลยเนี่ย จะรู้สัจธรรมได้อย่างไร ดังนั้นโยมก็จะผ่านละผ่านศรัทธามาละ ผ่านการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้เงี่ยสดลงฟังซึ่งธรรมละ ก็เหลือทรงจำธรรมนั้นไว้เหลือเอาไปใคร่ครวญพิจารณา นะอ่าเนี่ยไล่ไปสิบสองขั้นตอน โยมก็จะเป็นผู้ที่รู้ตามซึ่งสัจธรรม ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ภารทวาชะถามต่ออีกว่า นี่มันแค่รู้ตามแล้วจะบรรลุสัจธรรมได้อย่างไร อืมเห็นไหม โอ้ฉลาดในการถามนะ แล้วภารทวาชะเนี่ยผลที่สุดเป็นได้มาบวชเป็นอรหันต์ด้วยนะ เห็นไหม พอเรามองย้อนไปปุ๊บโอ้โหคนนี้ถามฉลาดนะ ใช่ไหม มีแง่มุมในการถามเนี่ยความจริงจะรักษาไว้ได้ยังไงทรงไว้ซึ่งความจริงได้ยังไง อ่าเมื่อทรงไว้ได้แล้วจะรู้ตามความจริงได้ยังไง อ้าวรู้ตามแล้วแล้วจะบรรลุความจริงได้ยังไงเห็นนะเขาถามสามสเต็ป ดังนั้นขั้นตอนที่สามที่เขาถามเนี่ย <coughs> ว่า สัจจานุปัตติ การบรรลุซึ่งความจริงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พงศ์ก็เลยบอกว่า เวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มาก จะทำให้เกิดสัจจานุปัตติ นะอ่า ดังนั้นเราก็เวียน สร้างศรัทธา มีการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้ ดังนั้นการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้ก็จะตรงกับการที่พระองค์บอกว่าไม่ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุก็จะไม่เสื่อม อุบาสกขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุจะเสื่อม ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุขาดการฟังพระสัทธรรมเหตุเสื่อมของอุบาสก เห็นนะ ดังนั้นถ้า อุบาสกอุบาสิกานั้นเนี่ย ไม่ขาดคุณธรรมข้อนี้ ก็จะไม่เสื่อม ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ รู้ตามความจริงได้แล้วก็บรรลุซึ่งความจริง เพราะเราเวียนสิบสองขั้นตอนนี้อยู่ตลอดเวลา นะ